สวัสดีครับ สำบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้ต้มแซ่บกระดูกหมูพี่น้อง มา มา บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง มากินนำกันพี่น้องเอ้ย กินคนเดียว หม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละ อยู่หลังโรงงานพี่น้อง มา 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 นี่ข้าวก็สองห่อ เสียดายมันบ่มีแจ่วพี่น้องเอ้ย ก่อนสิลงมือก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์เด้อ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำพี่น้อง มา มา โอ้ หิว หิว บ่ได้เฮ็ดเองหรอกพี่น้องเอ้ย ซื้อกิน บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดช่วงนี้ มา มา คำแรกแหกหมาน ซดน้ำก่อน สุดยอด บ่มีแจ่วมัน มันจะมีกระดูก มีไส้ ไส้อ่อน ต้มไส้ เข้าท่าเว้ย โอ้ย ส่วงเลย กินต้มแซ่บ รวมรสจัด กินพอมีแฮงสู้เวียกสู้งานพี่น้องเอ้ย จั่งซี้แหละนะ อยู่ในกินก็ได้ กับข้าวกับปลาก็อย่างที่เห็นนี่แหละ บ่ได้กินหรูอยู่แพง สุดยอด แซ่บ ยำกระดูกอ่อน แข็งบ่ น้ำตาแตกเลย โอ้ สุดยอด คักขนาด พี่น้อง อิ่มหนำสำราญ โอ้ บอกคำเดียวเลย สุดยอด เอ้า ถ้าผู้ใดมักก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ช่วยกดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อ สิ่งที่สำคัญสิ่งหนึ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สำบายดี